ผิวหนังเป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคนต้องมี อแมนด้าก็มี ทุกๆคนก็มี เพื่อนๆก็มี แต่ทำไมเราถึงมีสีผิวที่แตกต่างกันนะ
เป็นเพราะกรรมพันธุ์นะคะ ก็เราจะเหมือนเหมือนพ่อแม่บางทีก็อาจจะเป็นปู่ย่าตายายอะค่ะ
Yeah, I think it's because of our genes, like in our blood and from our parents. Like, I think it's because like of the weather. Example, in America or European countries, they have white skins because it's cold countries with snow. And I think you could see the difference in Africa. It's really hot, so you could see their skin are black. That's all.
Because our genes are not the same, and then our, because of our father and mother.
แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีอากาศที่ร้อนและแดดแรงมาก จึงทำให้เราผิวคล้ำแบบนี้
ก็คงเป็นเพราะภูมิอากาศแตกต่างกันครับ เพราะในฝั่งที่กลุ่มคนที่อยู่ฝั่งภูมิอากาศหนาวจะมีสีผิวขาวกว่าฝั่งที่อยู่อากาศร้อน พวกที่อยู่ในฝั่งภูมิอากาศหนาวจะไม่ค่อยมีแสงแดดทำให้ไม่มีแดดมาเผาให้ตัวดำ แต่ฝั่งที่อยู่ภูมิอากาศร้อนจะมีแดดแรงมาก ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ตัวดำด้วยครับ
เกิดมาคนละประเทศกันครับ คนแต่ละประเทศก็จะสีผิวแตกต่างกันออกไป
ดูสิ สีผิวของแต่ละคนไม่เหมือนกันเลย
ผิวหนังของคนเรานั้นแบ่งได้เป็นสามชั้นด้วยกัน ชั้นที่อยู่บนสุดคือหนังกำพร้า ที่จะมีการแบ่งตัวอยู่ตลอดเวลา เพื่อสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาแทนเซลล์เก่า ส่วนเซลล์เก่าที่ตายแล้วหลุดออกไป เราเรียกมันว่าขี้ไคลนั่นเองครับ และในบริเวณส่วนล่างสุดของชั้นนี้ จะมีเซลล์เมลาโนไซต์ซึ่งทำหน้าที่ผลิตเม็ดสีเมลานิน ซึ่งเม็ดสีนี้เองทำให้เกิดเป็นสีผิวหนังของคนเราขึ้นมาครับ หากมีเม็ดสีน้อย ผิวของเราก็จะสีอ่อน แต่หากมีเม็ดสีมาก ผิวหนังของเราก็จะมีสีที่เข้มขึ้น
เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าเพื่อนๆเหล่านี้คิดว่าสีผิวสีไหนดีที่สุด
ปัจจัยที่ทำให้เม็ดสีมากหรือน้อยต่างกันก็คือความแตกต่างทางด้านเชื้อชาติ โดยความจริงแล้วคนเชื้อชาติต่างๆจะมีปริมาณเซลล์สร้างเม็ดสีเท่ากันแต่ลักษณะของเม็ดสีและการทำงานของเซลล์ต่างกันจึงทำให้ผลิตเม็ดสีขึ้นมาไม่เท่ากัน คนในชาติที่มีผิวขาวนั้นเม็ดสีจะมีลักษณะเกาะกลุ่มกันมากกว่า ส่วนคนในชาติที่ผิวคล้ำหรือผิวดำเม็ดสีจะมีขนาดโตกว่าครับ
สีผิวที่ผมชอบที่สุดคือสีขาว เพราะว่าถ้าผมมีสีสีผิวสีขาวน่าจะทำให้หล่อขึ้นครับ
ก็ชอบแบบไม่ขาวมากไม่ คล้ำมากกลางๆ
ผมชอบผิวขาวเพราะมันดูสะอาดดี ผมชอบสีผิวขาวอมชมพูเพราะว่าแบบตอนโตไปจะได้ดูมีสุขภาพดีแล้วก็มีคนชอบเยอะมากค่ะ
ชอบคนผิวขาวเพราะว่าดูสะอาดแล้วก็มีคนชอบเยอะครับ
ความจริงแล้วยิ่งผิวดำยิ่งปกป้องร่างกายจากแสงแดดได้ดีนะรู้ไหม
ถูกต้องแล้วครับ ความจริงแล้วเม็ดสีเมลานินนั้นมีหน้าที่สำคัญคือช่วยปกป้องผิวหนังของเราจากรังสีอุลตราไวโอเลตในแสงแดดครับ ยิ่งมีเม็ดสีจำนวนมาก ผิวหนังก็จะได้รับอันตรายจากแสงแดดน้อยลง จึงอาจบอกได้ว่าสีผิวที่เข้มกว่านั้นแข็งแรงกว่าผิวที่ขาวกว่าครับ คนที่อาศัยอยู่ในแถบประเทศที่มีอากาศร้อนและแสงแดดแรงอย่างบริเวณใกล้เส้นศูนย์สูตรนั้นจึงมีสีผิวเข้มกว่าคนที่อาศัยอยู่ในประเทศที่มีอากาศหนาวและไม่ค่อยได้รับแสงแดดแรงๆมากนัก คนที่โดนแดดมากๆผิวหนังจึงเปลี่ยนเป็นสีที่เข้มมากขึ้นเพราะผิวหนังจะสร้างเม็ดสีเพิ่มขึ้นมาเพื่อป้องกันอันตรายจากรังสีอุลตราไวโอเลต ปกป้องผิวหนังจากการเป็นฝ้าหรือมะเร็งผิวหนังนั่นเองครับ
ผิวสีเข้มเป็นประโยชน์แบบนี้นี่เอง แบบนี้คนที่ใช้ครีมทาผิวขาวจะต้องเปลี่ยนมาคิดใหม่ซะแล้วสิ แต่ก็ไม่ใช่ว่าผิวสีอ่อนจะไม่ดีนะคะ เพราะผิวหนังของแต่ละคนก็มีสีที่แตกต่างกันไป เพื่อความเหมาะสมและเป็นประโยชน์ต่อร่างกายนั่นเอง
แม้เราจะต่าง ต่างกันสักเพียงไหน แต่เราทุกคนสำคัญ เหมือนกัน ผิวขาว ผิวดำ ไม่มีใคร ด้อยกว่าใคร เพราะผิวหนังมีไว้ช่วยห่อหุ้มร่างกายไม่ได้กำหนดว่าใครดีแค่ไหน ทุกสิ่งอยู่ที่ใจ ใช่เพียงนอกกาย เธอจะขาวเธอจะคล้ำเธอจะแดงหรือเธอจะผิวสีดำนั่นก็เป็นเพราะเม็ดสีเมลานินที่ต่างกันอยู่ที่ฉัน หนังกำพร้าผิวสีอะไร ต่างกันตรงไหนผิวสีอะไร เพราะทุกคนก็มีหัวใจผิวสีอะไร ต่างกันตรงไหนผิวสีอะไร เพราะทุกคนก็มีขี้ใคร ผิวขาวขาวมองแล้วดูสดใส แต่โดนแดดมากไป ก็อันตราย ผิวดำดำแม้มองแล้วอาจไม่ถูกใจแต่รู้ไหมทั้งแข็งแรงและอดทน
ผิวหนังเป็นอวัยวะที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในร่างกายของคนเรา โดยในคนคนหนึ่งจะมีขนาดของผิวหนังเป็นพื้นที่ประมาณ สอง ตารางเมตร หรือเทียบง่ายๆ ถ้าแผ่ออกมาเป็นแผ่น ก็จะมีความยาวถึง สองร้อย เซนติเมตร และกว้างถึง หนึ่งร้อย เซนติเมตรเลยล่ะครับ
อืม น้ำหนักของผิวหนังนั้นคิดเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักร่างกาย ถ้าพี่บิ๊กหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม น้ำหนักของผิวหนังก็จะมีถึง แปด กิโลกรัมแต่สูตรนี้ใช้กับผิวหนังที่ทำด้วยเหล็กของพิธีบอทไม่ได้นะครับ <laughs> ดูสิคงจะหนักน่าดูเลยนะเนี่ย
แน่นอนครับ ผิวหนังเหล็กของผม นอกจากจะมีน้ำหนักมากกว่าผิวหนังของคนแล้ว ยังแข็งแรงกว่าด้วยนะจะบอกให้